ครคามที่เราใช้เวลาอยู่กับมันมาถึงหนึ่งปีเลย
โอ้ก็ เอาจริงเป็นครามเป็นตัวละครที่นัดค่อนข้างผูกพันมากๆนะครับเพราะว่าคือเรามีการใช้เวลาด้วยกันเยอะแล้วก็แบบนัดได้ออกไปผจญภัยธรรมชาติได้ไปเข้าถ้ำอะไรเงี้ยก็เพราะว่าน้องครามด้วยมีโอกาสได้ลองทำหลายๆอย่างเงี้ยครับก็เป็นผลงานที่สนุกมากๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่นัดรักมากๆครับซึ่งวันเนี้ยพอได้รางวัลนะก็ดีใจมากๆครับ
อืมเป็นไงพูดถึงแบบตอนที่เราอ่านนิยายตอนที่เราได้รับบทคำครั้งแรกเรารู้สึกยังไงบ้าง
อืม ก็ตอนแรกตอนที่อ่านมีความแบบกดดันนิดนึงครับเพราะว่าคือครามเขาเป็นตัวละครที่แบบ มันมีความซับซ้อนอะไรมากมายทั้งในเรื่องของการข้ามโลกไปแล้วก็ในเรื่องของ เรื่องราวในชีวิตที่เขาเจอมันเป็นเรื่องหนักๆทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็มีความกดดันว่าจะทำออกมาได้แบบตามที่ทุกคนคาดหวังไหมอะไรเงี้ยครับซึ่งแต่พอได้ถ่ายได้ถ่ายทำจริงๆได้เวิร์กช็อปมันก็เริ่มสนุกเริ่มแบบว่า มันก็กลายเป็นว่าเราสนุกกับการถ่ายทำเลยครับ แล้วก็ enjoy กับครับ อืม
อ่ะเป็นยังไงบ้างพอแบบโลกมันได้สู่สายตาแบบทุกคนได้ชมแล้วน้องนัทอยากแบบขอบคุณแฟนๆยังไงบ้างที่แบบว่าให้ความรักกับตัวละครครามของเรา
โอ้ยครับก็ นัดก็อยากจะขอบคุณแฟนๆ มากๆครับที่ตั้งแต่แบบว่า Two Worlds on Air ทุกคนก็จะคอยมาแบบเล่นเทรนกันแบบทุกๆอาทิตย์เลยคอยแบบพูดถึงซีรีส์ของเราจนวันนี้ on air จบไปแล้วแล้วก็ได้รางวัลตัวละครยอดนิยมกลับมาด้วยครับอยากจะขอบคุณแฟนๆ มากๆครับที่ช่วยกันโหวตจนได้รางวัลนี้ด้วยนะครับถ้าไม่มีแฟนๆ ก็แบบแย่เลย <laughs> แย่เลยจริงๆครับขอบคุณทุกคนนะครับ
โอเคค่ะ
อืม
แล้วน้องนัทอยากจะขอบคุณพี่แม็กซ์ไหมเอ่ย
วันนี้ ขอบคุณอันนี้ให้ออกสื่อเลยไหมครับ
เอาคือแน่นอนเน
เออ
<laughs> พี่แม็กไม่อยู่เลยนะเนี่ย
อะ
ขอบคุณพี่แม็ก
แต่ว่ามาด้วยนะ
แต่มาด้วยเขาอยู่ในงาน ขอบคุณพี่แม็กนะก็ โอ้ยคือมันมีเรื่องขอบคุณเยอะครับแต่ก็อยากจะขอบคุณพี่แม็กที่ไม่ว่านะจะอยู่ไหนพี่แม็กก็จะคอยอยู่ด้วยเสมอแบบว่าไปไหนไปกันอะไรเงี้ยครับแบบลุยไปไหนพี่แม็กก็จะคอยดูแลคอยเป็นพี่คนหนึ่งที่แบบว่า take care เราตลอดนะครับก็ ไม่ว่าจะ เดินทางไปที่ไหนหรือเราจะต้องทำงานอะไรต่อไปในอนาคตก็เชื่อว่าเราสองคนจะสู้ตายแน่นอนครับ
โอเคค่ะ
<laughs> นะครับครับ
มาหานะ